สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำสูตรลดฝ้าหน้าใสด้วยสูตรวัสลีนกันนะคะ และสูตรนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำและต่อต้านริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้วาสลีนอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลวิตามินซีนะคะ สามารถใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ซองนี้นะคะแม่นายซื้อที่เซเว่นนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสมูทโตเลมอนซีนะคะเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว และก็ลดจุดด่างดำของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นวิตามินซีอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คนส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เวลาเราผสมกับส่วนผสมอื่นนะคะ เขาจะได้ไม่เหนียวไม่หนืดกันเป็นก้อนนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงธนาคารนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายใช้แบบผงธนาคารแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ เขาจะไม่บาดผิวและสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ ผงธนาคารนะคะ เขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า ช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวได้ดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ผงธนาคารอยู่หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะเติมน้ำนมลงไปอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆผสมก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มแบบธรรมชาติด้วยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนก็ได้ค่ะ ถ้าตัวเนื้อครีมนะคะ เขาหนืดหรือเหนียวเกินไปก็สามารถเติมนมลงไปอีกนิดหน่อยได้เลยค่ะ
สำหรับวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ สามารถทาบางๆทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่จะทาหนาๆแล้วก็มาร์คให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยล้างออกก็ได้ค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะ มาทาเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยนะคะสำหรับใครที่จะทาทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ก็สามารถทาบางๆแบบนี้ไว้ได้เลยนะคะ จะช่วยเรื่องคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เราทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเบาๆนะคะ เพื่อทำให้เนื้อครีมอะค่ะ เขาซึมลงบนผิวเรานะคะ แล้วก็ทำความและการนวดนะคะ จะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดีมากๆ และจะทำให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา ตัวริ้วรอยอะค่ะ เขาจะค่อยๆตื้นและจางลงด้วยค่ะ อ่า นวดประมาณ นวดผิวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้ค่ะ ใครที่ทาบางๆนะคะ สามารถทาทิ้งไว้แบบนี้ทั้งคืนได้เลยค่ะ ถ้าใครที่อยากล้างออกนะคะ ก็สามารถมาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที ก่อนที่จะล้างออกนะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบ ช่วยทำให้เราล้างตัววัสลีนออกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติได้เลยนะคะ และสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะ นำไปแช่ตู้เย็น สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ